ไอ เอส โอ หมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งหลายๆท่านจะรู้ว่าระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมหรือ หมื่นสี่พัน เนี่ยครับเป็นการมุ่งเน้นในการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งถ้าเราจะจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมได้สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือ เรามีประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง ซึ่งเป็นหัวใจของระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องมีการพิจารณาถึงการหาประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือเรียกว่า environmental aspect ขออนุญาตแชร์ไปที่ PowerPoint นะครับของการประเมิน aspect นิดหนึ่งนะครับ โอเค สักครู่นะครับ โอเค เห็น PowerPoint ไหมครับ
เห็นค่ะ
ขอบคุณครับ โอเค ในระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเน้นการประเมิน aspect และการระบุถึงผลกระทบจาก aspect ซึ่งข้อกำหนดในการหา aspect ใน หมื่นสี่พัน กำหนดไว้ที่ข้อกำหนดที่ หกหนึ่งสอง สาระสำคัญมีอะไรบ้างที่เป็นประเด็นสำคัญหนึ่งเวลาเราระบุปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมทุกกิจกรรม ผลิตภัณฑ์และบริการ กิจกรรม activity มีอะไรบ้าง เช่น กิจกรรมการผลิต กิจกรรมการขนส่ง กิจกรรมการจัดเก็บ อันนี้กิจกรรม แต่กิจกรรมอย่างเดียวไม่พอต้องมองถึงในเรื่องของตัว Product ด้วย Product เช่นตัวสินค้าของเรามีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงบริการที่องค์กรมี องค์กรอาจจะมีบริการเช่น บริการรถรับส่งพนักงาน บริการโรงอาหาร เราจะต้องมองให้ครอบคลุมทุกๆ กิจกรรมผลิตภัณฑ์และบริการเหล่านี้ โดยพอเรารู้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง บริการอะไรบ้าง เราก็จะดำเนินการเข้าสู่กระบวนการระบุว่าในกิจกรรมเหล่านั้น มีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เรามีกิจกรรมการซักล้าง เราก็มาดูว่าในซักล้างมีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง ซึ่งเราเรียกว่า environmental aspect เช่น กิจกรรมการซักล้าง aspect อาจจะเป็นน้ำเสียจากการซักล้าง การสิ้นเปลืองน้ำในการซักล้างเป็นได้หลายประเด็น พอเราได้ aspect เสร็จในเวอร์ชันนี้ต้องชัดเจนว่าแล้ว impact มันคืออะไร impact จาก aspect อาจจะเป็นเช่น น้ำเสียจากการซักล้าง impact ก็คือมลภาวะทางน้ำ aspect ในเรื่องของการใช้น้ำในการซักล้างพูดถึงการการใช้ มันก็เป็นเรื่อง resource use impact ก็คือการสิ้นเปลืองของทรัพยากรน้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องชัดเจนว่าอะไรคือกิจกรรม อะไรคือ aspect และอะไรคือ impact ทีนี้ในการหา aspect ในเวอร์ชันนี้ไม่ได้มองแค่นี้เวอร์ชันนี้ยังต้องมองเรื่องวัฏจักรชีวิตของตัวผลิตภัณฑ์ หรือเราเรียกว่า life cycle นะครับในเวอร์ชันเก่าๆ ตอนเราหา aspect เราจะหากันแค่ ในวงกลมสีเขียว จัดซื้อมีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง เช่น ควันจากรถขนส่งวัตถุดิบในปัญหาจาก aspect จากการจัดซื้อ ผลิตมีอะไรบ้าง อาจจะมีฟูมจากการเชื่อม ขนส่งแจกจ่ายมีปัญหาอะไรบ้าง สิ้นเปลืองน้ำมันเสียงดัง น้ำมันหยดรั่ว อันนี้คือวงกลมสีเขียวซึ่งเราทำอยู่แล้วในสมัยก่อน แต่ในเวอร์ชันนี้จะต้องเน้นเรื่อง life cycle จะต้องมองให้กว้างไปกว่านั้น จะต้องมองไปถึงการได้มาซึ่งวัตถุดิบ เช่นผลิตสินค้าสักหนึ่งชิ้น สมมติผมผลิตเป็นเครื่องปรับอากาศ ผมต้องมองแล้วว่าในเครื่องปรับอากาศมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง อาจจะมีตั้งแต่การใช้วัตถุดิบ เช่นพลาสติก โลหะ ถามว่าพลาสติกมาจากไหน มาจากปิโตรเลียม โลหะมาจากไหน มาจากแร่เหล็ก เพราะฉะนั้นการที่ใช้ตรงนี้เองปุ๊บ มันทำให้เกิดการสิ้นเปลือง เราต้องมองถึงผลกระทบตรงนี้ด้วย ต้องระบุเป็นปัญหา ระบุปัญหาจากการใช้วัตถุดิบเพื่ออะไรก่อน นะฮะ ผู้ผลิตครับ จะวางแผนออกแบบสินค้ารุ่นใหม่ยังไง เพื่อให้ใช้วัตถุดิบน้อยลง เพื่อลดการไปสิ้นเปลืองของวัตถุดิบทรัพยากรธรรมชาติ อันนั้นคือการสกัดซึ่งวัตถุดิบ แต่แค่นั้นไม่พอ เราต้องมองไปถึงในเรื่องการนำไปใช้ อย่างเช่นเครื่องปรับอากาศ เรานึกภาพไหมครับ ตอนนำไปใช้เนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง ในมุมมองผมนะ มันก็จะเปลืองไฟ คำถามมีคนถามว่าอ้าวเปลืองไฟแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับโรงงานผู้ผลิต เกี่ยวสิครับ บางคนบอก user เป็นคนใช้ก็ปิดติด แต่ประเด็นคือในฐานะผู้ผลิตเนี่ยต้องมองถึงผลกระทบจากการนำไปใช้ เช่น ถ้าเรารู้ว่าเอาเอาแอร์ไปใช้ เครื่องปรับอากาศไปใช้ มันจะเปลืองไฟ เราก็มาออกแบบสินค้าให้ประหยัดไฟเบอร์ห้า ให้กินสิ้นเปลืองพลังงานน้อยสุดในระหว่างผู้ใช้ซื้อไปใช้ นั่นคือในฐานะผู้ผลิตทำได้ ต่อมาเครื่องปรับอากาศหมดอายุ สิบ ปี สิบห้า ปีหมดอายุ เราต้องกำจัด ตอนกำจัดก็ทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม เราต้องระบุมา มันจะเป็นภาระในการฝังกลบปนเปื้อนสู่ดิน ทำไมต้องทำ เพราะว่าเราต้องมาย้อนกลับมาที่การควบคุม พอเรารู้ว่ามันเป็นภาระฝังกลบกำจัดปุ๊บ เราก็ต้องมาทำการออกแบบสินค้าเพื่อให้มัน รีไซเคิลง่ายๆเมื่อหมดอายุ หรือถ้าชิ้นส่วนไหนรีไซเคิลไม่ได้ก็ออกแบบไม่ให้มีสารที่เป็นอันตราย เพื่อให้มั่นใจว่าตอนไปกำจัดทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยสุด อันนั้นคือสิ่งที่ข้อกำหนดต้องการ ซึ่งทั้งหมดนี้เองมีการเขียนไว้ในข้อกำหนด ไอ เอส โอ ข้อ หกหนึ่งสอง ขออนุญาตที่จะแชร์ในส่วนของ PowerPoint ให้โทษทีในส่วนของ พี ดี เอฟ ในส่วนของข้อกำหนด หกหนึ่งสอง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะครับโอเค นี่คือข้อกำหนดที่ หกหนึ่งสอง ของระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม หลายๆคนมีคำถามว่าถ้าประเมินปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมจะต้องครอบคลุมถึง Life Cycle เราต้องทำ Life Cycle Assessment ไหม ซึ่งถ้าเราดูจากตัวที่มันเขียนไว้นะครับ ในตัวมาตรฐานเนี่ย มาตรฐานเขียนตรงนี้ครับ เราสามารถดูมันได้นะครับ เขียนไว้ว่า เมื่อมีการประเมิน aspect paragraph แรกตัวสุดท้ายนะครับ องค์กรต้อง considering พิจารณาถึง life cycle perspective ใช้คำว่า life cycle perspective นั่นหมายความว่ามุมมองวัฏจักรชีวิตของตัวผลิตภัณฑ์ ซึ่งข้อกำหนดเองไม่ได้บังคับว่าต้องทำ life cycle assessment โรงงานใหญ่ๆ อาจจะทำ แอล ซี เอ หรือ life cycle assessment ได้ แต่โรงงานเล็กๆ อาจจะไม่ไม่ไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นข้อกำหนดเองไม่สามารถบังคับให้ทำ life cycle ได้ แต่ให้เราตอนประเมิน aspect ให้มองเรื่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้คืออันนี้คือตัวอย่างของการพูดคุยในเรื่องของการชี้บ่งประเมิน aspect ในส่วนนี้นะครับโอเคผมขออนุญาตแชร์กลับไปที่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 เอกสาร PowerPoint อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคอ่ะโอเค ถึงตรงนี้ ผู้เข้าอบรมมีประเด็นคำถามใดๆเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีประเด็นนะครับ สามารถทำได้โดยการพิมพ์แชทนะครับ มาให้ไว้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะตอบในนี้อีกทีหนึ่งหรือถ้ามีประเด็นเร่งด่วนท่านสามารถกดไมค์แล้วก็สอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับประเด็นไหนที่มันไม่ชัดเจน หรือในประเด็นที่ผมพูดเร็วไปนะครับ ถ้าไม่มีประเด็นในอื่นเพิ่มเติมในส่วนของหัวข้อเรื่อง aspect เราก็คงจะประมาณนี้ครับผม